อ๋อ สมัยแต่ก่อนแบบว่าจะมีตู้อยู่กลางหมู่บ้านหรือว่าตำบลหนึ่งอ่ะเขาจะมีแบบ อยู่แค่หนึ่งตู้แล้วก็ต้องปั่นจักรยานออกนอกหมู่บ้านไปเพื่อที่จะ หยอดมีตังอยู่แบบบาทสองบาทขโมยเงินแม่แล้วก็ไปหยอดเหรียญ แล้วโทรไปขอเพลงแล้วเพื่อที่จะฟัง แล้วก็รีบปั่นกลับมากลับบ้านเพื่อที่จะเปิดวิทยุฟังว่าเขาประกาศชื่อตัวเองของมาจากไหนจากอำเภออะไรจากอำเภอจังหวัดจากจังหวัดอะไรแบบนั้นเหรอ ไม่เคยทำค่ะไม่ไม่ไม่ทำ ไม่เคยทำ นะคะ อืม มัน มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ทำแบบแบบนั้นค่ะ ศาลาคนเศร้าแบบนี้โอ้ น้ำเน่ามากไม่เคยทำค่ะ ท่องได้ทุกกลอนท่องจำเฉยๆ นะคะไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยอิน อะไรที่มันเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็เนาะ เราเป็น คนยุคใหม่อ่ะ นะคะเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยรู้จักศาลาคนเศร้า นะคะ โห อ่านไปน้ำตาแตกอย่างเงี้ย อืมไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ นะคะ เรามันเป็นคนยุคใหม่ เฮ้ย เพลงอะไรวะใครเปิดเพลงเนี่ย โอ้ เพลงนี้อย่างจังสิวะ สวัสดีค่ะ หมากฝรั่งนกแก้ว หมากฝรั่งนกแก้ว ที่สมัยแต่ก่อนเขาขายสองก้อนบาทโอ้ หวานไม่เคยกินหรอก แล้วก็ชอบเลือกสีนะนะ บางทีสะสมกระดาษมันนะหรอ หรอ สะสมกระดาษหมากฝรั่งนกแก้วโอ้ไม่ทำเหมือนคนสมัยแต่ก่อนหรอก บ้านนอก ไม่ค่อยเห็น เก็บไว้ว่ามีสีอะไรบ้างขาดสีอะไรบ้างอย่างนี้เหรออ๋อ
ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ฝากเพลงนี้
เนาะ แม่รู้จักขนมปลาไหม โอ้ยกินแล้วแบบติดคอนะโอ้ไม่กินขนมอะไรแบบนี้ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่กิน ไม่กินขนมลาวกินแล้วติดคอไม่เอาค่ะไม่เคยชิม ไม่เคยชิมสีเหลืองๆแล้วก็ มันจะมีอยู่สองสองอย่างมันจะมีสีเหลืองแล้วก็จะเป็นแบบสีขาวเป็นแป้งๆอ๋อ ยิ่งสีขาวนะมึงเอ้ยกินไปครึ่งหนึ่งติดคอพอได้ยินข่าวไปมันก็เลยไม่เคยกินเลย นะคะ อ๋อจริงค่ะ <laughs> ไม่กิน แค่ได้ยินข่าวเฉยๆแค่ได้ยินข่าวเฉยๆนะคะก็เลยไม่กินค่ะ อืม
จะรอที่เดิมที่พบกันวันนั้น
เป็นเจนใหม่ค่ะ อืม
จำ
ในไลน์นี้น่าจะรุ่นเดียวกันหมด
ก่อนจะเป็นแฟนเก่า ก่อนที่เราจะไม่ กัน ที่ฉันและเธอจะกลายเป็นแค่คน
เม้นตะกี้นี้คือ เอ็ม วี พี
ทุกอย่าง
ไอ้พวกนี้นะ คือไอ้พวกที่อยากมีแฟน แล้วไปเปิดหนังสือศาลาคนเศร้าชอบส่งจดหมายไปหาเขา
กันมากมาย
เออ เอา ใช่ไหม ยอมรับมาสิ
กลับมา
เฮ้ย สู้ กูทางแข็ง เมื่อเราเอาอีหลีแมนวะ ไอ้พวกนี้คือพวกที่แบบ อยากมีแฟนแต่ไม่มีใครเอา ก็เลยหาจีบผู้บ่าวในศาลาคนเศร้า
อยากให้ทุก
เรื่องใครที่ได้ออกศาลาคนเศร้าคือกูเก็บไว้อยู่อย่างนั้นแหละ จิ้มฟันก่อนแป๊บนึง นางบีเคยได้หนันห้ามา นางบีไม่เคยรู้จักศาลาคนเศร้า นางบีเพิ่งศึกษาเรื่องศาลาคนเศร้าเมื่อวานนี้เอง เพิ่งรู้จัก ว่าอ๋อ สมัยแต่ก่อนมันมี ศาลาคนเศร้า อ๋อ ไม่เคยรู้ค่ะเป็นเด็กสมัยใหม่ ก็เลยแบบ เพิ่งจะศึกษา ขอโทษนะคะคนสมัย ก่อน แต่แบบ เพิ่งศึกษาเมื่อวานแค่นั้นแหละ มันมีอย่างเยอะแยะมากมายเลยแต่เป็นคนใฝ่รู้ไงคะ ก็เลยแบบศึกษาค่อนข้างลึก โดดยางเคยไหมโดดยางยืดคืออะไรอ่ะ ที่ไปหาเดินเก็บตามโรงเรียนนั่นเหรอ ทุกๆเช้า รีบไปโรงเรียนแต่เช้าไปหาเก็บยาง แล้วก็แบบอุ้ยเก็บตรงไหนเก็บสะสมแล้วก็เอามาถักเปียแบบนั้นเนาะโอ้ย ไม่ทำค่ะไม่ทำ ไม่ไม่ไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนั้นค่ะ ไม่เป็น แม่บีเห็นนันตี้บอกคุณยายกินเปลือกส้มยังยังเลยนะนางบีสั่งส้มไปให้แม่ สั่งส้มไปให้ยายน้อยแต่ยังไม่ทันได้เห็นคลิปเลยวันนี้นางบีเพิ่งได้จากโทรศัพท์ก็คือตอนนี้แหละ หลังจากที่นางบีโพสต์รูปตัวเองทำบุญไปวันนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะเพิ่งจะได้จากโทรศัพท์ตอนนี้ อืม อีดีค่ะนางบีนางบีบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นเลยสั่งส้มไปให้แม่กินค่ะเพราะว่าอยากให้แม่ได้กิน ในสิ่งที่เขาบ่เคยได้กินจังซี่นะคะ แบบ แม่บี ตีหนึ่ง บ่ไปนอนบ่แม่บีเล่นหมากเก็บไหม ไม่ไม่ไม่เคยเล่นค่ะ